안녕하세요, lisa입니다.
วันนี้นะคะโผล่มาแวบๆให้แม่ๆชื่นใจแล้วนะคะ หลังจากที่ประกาศตามหาลูกกันนะคะ ไม่รู้ว่าครบ 24 ชั่วโมงแล้วได้ไปแจ้งความกันบ้างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเสือลิศหายไปค่ะ ล่าสุดนะคะก็เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนเป็นห่วง เพราะน้องเขาแหม3 ขวบนั่นเองนะคะ ถูกแซวใหญ่เลยค่ะ หลังจากที่ออกมานะจากคลิปล่าสุดนะคะของ Blackpink Official ค่ะ ก็มาขายของกันเนาะขายซีดงซีดีเดอะโชว์นะคะ หลายคนก็ทักว่าเอ็นดูในวิกน้องนะคะ หน้าตาน่ารักเข้ากับวิกเนี่ยค่ะ ถูกตัดเป็นมีมชุดนักเรียนเพียบเลยนะคะ บอกว่าเอ็นดูเขาค่ะ น้องเขาแค่ 3 ขวบเท่านั้นนะคะ และที่น่ารักไปกว่านั้นก็คือ หน้า lisa กระดันหน้าเด็กๆนะคะ เข้ากับวิกของน้องพอดีค่ะ หลายคนก็แซวว่าพี่ๆมองใหญ่จับได้นะจ๊ะว่าใส่วิกอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งแฟนตัวยงต้องเชื่อมโยงได้อยู่แล้ว เพราะอันนี้ก็คือชุดนะคะ แล้วก็วิกเดียวกับวันที่รับรางวัลเว่ยโบด้วยใช่ไหม ก็คือวันหนึ่งก็น่าจะถ่ายงานไว้หลายอย่างเนาะนะคะ อันนี้ก็กลับมาให้ใจชื้นกันค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ หลายคนเขาบอกว่าแหมเพลียใจกับเสือลิศจริงๆ แสบสันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ทุกคนเนี่ยเขาเป็นห่วงกันแทบแย่นะคะอนนี่จีซูกลับออกมาบอกว่าลิสกำลังเหนื่อยมากค่ะทุกคนคะ ลิสกำลังเหนื่อยกับการดูซีรีส์ค่ะ เป็นยังไงล่ะ ซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวแอดจะเริ่มคืนนี้เลย พูดได้คำเดียว ตอนเพนท์เฮาส์แอดก็ดูตาม lisa นะคะ <laughs> แล้วก็รู้เลยว่าน้องชอบซีรีส์มันๆใส่อารมณ์แบบว่าดราม่านะคะ ดูแล้วมันติดจริงๆอ่ะ อันนี้ยอมรับนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าไม่มีเรื่องไหนละค่ะที่ lisa ไม่ได้ดูนี่อนนี่เขาย้ำอย่างนี้เลยนะจ๊ะ ก็อย่าอดตาหลับขับตานอนมากนะลิศลูกเอ้ย เดี๋ยวจะตาดำเหมือนแม่นะคะ นี่แม่ก็ตาดำเป็นหลิงหุ้ยไปคนนึงละนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกัน เพราะว่าช่วงนี้นอกจากจะติดซีรีส์ง่อมแล้วเนี่ยงานก็ยังต้องทำด้วยนะคะ แต่อายุเพิ่งเท่านี้นะคะทุกคน น้องกำลังแซบค่ะ ไหวอยู่แล้วเนาะ อ่ะเนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นข่าวออกมาบอกกันค่ะ ซึ่งหลายคนเขาก็ปลื้มด้วย เพราะว่าในโปรโมทล่าสุดเนาะที่ออกมาพูดถึงแผ่นนะ The Show นะคะอนนี่จีซูก็พูดถึงช่วงที่ lisa เป็น partner ด้วยนั้นรัก แล้วก็มีคลิปโผล่ออกมานะคะ ซึ่งก็มีความคืบหน้าอีก เพราะว่าอนนี่จีซูเนี่ยเขาโผล่มาให้หายคิดถึงใช่ไหม เรียกว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มก็ได้นะ เป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ เวลาหลายคนคิดถึงแบ็คพิงค์เนี่ยอนนี่นี่ความหวังหมู่บ้านจริงๆค่ะ โผล่ออกมานะคะ แล้วก็มีการคอมเมนต์ตอบกลับกับแฟนๆด้วยว่า ทุกคนนะคะก็รอที่จะ comeback กลับมาเจอกันแบบว่าเต็มๆวงเนาะแล้วก็รอปลายปี Blackpink ด้วยนะคะ และที่สำคัญก่อนจะถึงจุดนั้น lisa ออกมาสักทีลูกโซโล่นะคะ ทุกคนรออยู่นะจ๊ะ ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มาอัปเดตมาแซวนะคะกับ lisa ในชุดนักเรียนคอซอง สดใสกับวัยของน้องนะคะ <laughs> น่ารักจริงๆ อ่ะโผล่มาให้หายคิดถึงค่ะทุกคน วันนี้แอดไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ